เคยได้ยินเรื่องนางตานีไหมครับ ผีสาวที่สิงสถิตอยู่ใต้ต้นกล้วย ผมจะเล่าให้ฟังเรื่องที่เจอมากับตัวเมื่อนานมาแล้ว ตอนนั้นผมยังเด็กตามพ่อเข้าป่าไปหาหน่อไม้ เราพักกันใกล้ๆป่ากล้วยแห่งหนึ่ง กลางดึกคืนนั้น ผมตื่นขึ้นมา เพราะได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้แว่วๆ มันหวาน เศร้า แต่ก็เย็นยะเยือก ใครนะผมถามพ่อ พ่อบอกให้ผมนอนเฉยๆ อย่าส่งเสียง อย่าออกไปไหน แต่ความอยากรู้อยากเห็นมันมากกว่า ผมค่อยๆย่องออกไป มองลอดช่องไม้ของกระท่อม เห็นหญิงสาวสวยมากๆ นั่งร้องไห้อยู่ใต้ต้นกล้วยต้นใหญ่ ผิวขาวผ่อง ผมยาวสลวย หนูเป็นอะไรคะ ผมถามออกไป เธอเงยหน้าขึ้นมา ดวงตาแดงก่ำ จ้องมองผมด้วยแววตาเศร้าสร้อย แล้วพูดด้วยเสียงแผ่วเบา ช่วย ช่วยฉันด้วย วินาทีนั้นเอง พ่อกระชากผมกลับเข้ากระท่อมอย่างแรง อย่าไปยุ่งกับเขา นั่นมันนางตานี เช้าวันรุ่งขึ้น ต้นกล้วยต้นนั้นเหี่ยวเฉาตายไปแล้ว พ่อบอกว่านางตานีแสดงตนให้เห็น หมายถึงจะมีเรื่องร้ายเกิดขึ้น ผมไม่รู้ว่าจริงไหม แต่ตั้งแต่วันนั้น ผมก็ไม่เคยเข้าใกล้ป่ากล้วยตอนกลางคืนอีกเลย เรื่องนางตานีไม่ใช่แค่เรื่องเล่า แต่เป็นความจริงที่ผมเจอมากับตา